ศรรามอเนกลาภครับคณะอนุกรรมการการขับเคลื่อนอุตสาหกรรมด้านศิลปะการแสดงในสาขาผู้ทำคุณประโยชน์และส่งเสริมด้านวัฒนธรรมครับ เสียงเชียร์มาได้เลย ร้องตรงกลางได้เลยนะครับน้องแบงค์ครับ ขอเรียนเชิญน้องแบงค์กล่าวอะไรสักเล็กน้อยบริเวณโพเดียมด้านซ้ายมือครับ
สวัสดีครับ แบงค์ศรรามนะครับขออนุญาตกล่าวยาวสักนิดหนึ่งนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับต้องกราบขอบพระคุณคณะกรรมการทุกท่านนะครับที่ได้เล็งเห็นมองเห็นถึงความตั้งใจ แล้วก็มองเห็น ในคุณค่าของศิลปะวัฒนธรรมลิเกนะครับ เลยทำให้แบงค์นะครับได้มารับรางวัลอันทรงเกียรติในวันนี้ครับ ต้องกราบขอบพระคุณนะครับขอบคุณคุณพ่อมนรัตน์ คุณแม่ดวงแก้วนะครับหรือว่าพ่อครูแม่ครูผู้สร้าง ขอบคุณคำสอนของคุณพ่อ นะครับที่แบงค์ นำมาใช้ในชีวิตนั่นก็คืออย่าไปอิจฉาใครนะ ซึ่งแบงค์ก็ยังคงนำมาใช้ ในการดำเนินชีวิตมาโดยตลอด และทุกๆคำสั่งสอนของคุณพ่อ ของคุณแม่ เรานำมาใช้ในการดำเนินชีวิตขอบคุณครูบาอาจารย์ทุกๆท่านนะครับที่แบงค์เคยได้มีโอกาสได้ร่วมงานทุกๆคำแนะนำและทุกๆคำสั่งสอน ไม่ว่าจะมากหรือว่าน้อยทุกท่านก็คือผู้มีพระคุณของศรราม และศรรามคนนี้จะไม่ทำให้ผู้มีพระคุณทุกท่านต้องผิดหวังในตัวของศรรามคนนี้ครับ ที่สำคัญเลยนะครับกราบขอบพระคุณศิลปินลิเกรุ่นพี่ หลายท่านเลยนะครับ ที่ได้สร้างผลงานไว้เป็นที่ประจักษ์มากๆเมื่อสักครู่นี้พี่หมีเฉลิมชัยนะครับก็ได้รับรางวัลไปแล้วยังมีพี่เอชัยยาพี่กุ้งสุธิราชและยังมีศิลปิน อีกหลายท่านเลยถ้าให้แบงค์กล่าวคงจะไม่หมดนะครับทุกๆท่านสร้างผลงานไว้เป็นที่ประจักษ์และเป็นแรงบันดาลใจให้กับ ศิลปินลิเกรุ่นใหม่ ได้อย่างมากมาย กราบขอบพระคุณมากๆนะครับ ยี่สิบเอ็ดปีนะครับ แบงค์ภูมิใจมากๆในการ เดินทางมากับคณะศรรามน้ำเพชรมันไม่ใช่เรื่องง่ายเลย มันผ่านมาหลากหลายเรื่องราวมากๆขอบคุณพี่น้องนะครับทีมงานศรรามน้ำเพชรทุกคนที่เราโตมาด้วยกัน เราลำบากมาด้วยกัน ตั้งแต่เริ่มตั้งคณะเลย อยู่กันแบบพี่แบบน้อง ถึงแม้ว่าบางครั้งจะมีงอนมีดื้อมีโกรธมีไม่เข้าใจกันบ้าง แต่ว่าเราก็คุยกันรู้เรื่อง เพราะเราคือพี่น้องและคือครอบครัว จนวันนี้เราผ่านมาหลากหลายเรื่องราว จนเราเนี่ยมายืนมองดูความสำเร็จของกันและกัน ยินดีให้กับกันและกัน มันมีความสุขมากๆจริง ๆ ครับ ขอบคุณนะครับ เพราะพวกเราคือทีมศรรามน้ำเพชรครับ ยี่สิบเอ็ด ปีคิดมาโดยตลอดว่าเราจะทำยังไงให้คนศรัทธาเราด้วยผลงานด้านหน้าเวที ชื่อเสียง วันนี้เรามีชื่อเสียงสักวันหนึ่งมันก็คงจะหมดไป แต่ผลงานและความดีที่เราสร้างเอาไว้ มันจะยังคงอยู่ในใจของใครหลาย ๆ คนที่ได้ผ่านมาเห็นนะครับ ทุกคนคงเคยได้ยินนะครับคำว่าอาชีพลิเก คืออาชีพที่เต้นกินรำกิน อย่าด้อยค่าเลยครับ เพียงเพราะแค่คุณไม่เปิดใจ และแบงค์จะทำให้ทุกคนเห็นครับว่าพระเอกลิเกก็สามารถเป็นพระเอกลิเกด็อกเตอร์คนแรกของประเทศ
ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับน้องแบงค์ศรรามเอนกลาภครับ